สวัสดีครับ วันนี้กลับไปอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวต้มสมองวัวนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชม ขั้นตอนการทำแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆกันได้เลยนะครับ ส่วนประกอบหลักๆของการทำข้าวต้มสมองวัวก็มีดังนี้นะครับ อย่างแรกเป็นข้าวสวยนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิ หุงสุกแล้วนะครับ เนื้อวัวสับนะครับ ติดมันนิดหน่อยนะครับ นี้ก็เป็นพระเอกก็เป็นสมองวัวผมก็หั่นเป็นชิ้นพอคำไว้นะครับ อันนี้วิธีการทำสมองวัวเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ คลิปไข่เจียวสมองวัวนะครับ สามเกลอนะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีครับตำ หยาบๆหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะครับ ผมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะครับ ที่ขาดไม่ได้อย่างคือเป็นน้ำสต๊อกวันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามชม วิธีการทำ ข้าวต้มสมองวัวกันได้เลยนะครับ มาเริ่มลงมือทำแล้วนะครับ อย่างแรกก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะครับ แล้วก็ตามด้วย สามเกลอนะครับ พยายามใช้ไฟอ่อนๆนิดนะครับ ให้ไฟเขา เริ่มหอมนะครับ พอเริ่มหอมแล้วก็ตามด้วย เนื้อสับนะครับ เดี๋ยวผมจะคั่วเรื่อยๆให้เนื้อเขาสุกและให้น้ำมันของเนื้อออกมานะส่งกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีนะครับ ตอนนี้เนื้อก็เริ่มสุกดีแล้วนะผมจะ ใช้เหล้าเติมมันนิดนึงครับ เพิ่มความหอม นี่เป็นเหล้ารำนะครับ แล้วก็จะตามด้วย น้ำสต๊อกเลยครับ น้ำสต๊อกของผมนี่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะ มีน้ำเปล่าช่วยไป นิดนึงนะครับ ตอนนี้น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วครับ หลังจากทิ้งไปสักพักก็จะ ใส่ข้าวเลยครับ ประมาณนี้ก็ได้พอนะครับ เดี๋ยวผมจะเคี่ยวให้ข้าวเขาบานสักนิดนะครับ เพราะว่าผมชอบข้าวแบบนุ่มๆหน่อย แต่ถ้าใคร ไม่ชอบแบบนุ่มๆแข็งๆก็ ปรุงต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำข้าวต้มก็เดือดหนึ่งรอบนะครับ ผมก็ทำการปรุงรสแล้วก็จะใช้แค่เกลือเดียวนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ชิมรสชาตินะครับ อืม <coughs> เอาแค่เค็มปลาแรมปลาแรมพอนะครับเดี๋ยวพอสุดท้ายเนี่ย ก่อนกินเราก็มีการปรุงอีกรอบนะครับในในชามนะครับ อืมใช้ได้นะครับก็จะตามด้วย คะน้าฮ่องกงนะครับ เดี๋ยวจะต้มไปสักพักให้คะน้าฮ่องกงเขาสุกนะฮะเดี๋ยวมาดูทีนะครับ ตอนนี้คะน้าฮ่องกงเราก็ ใกล้สุกแล้วนะครับผมก็จะตามด้วย อย่างสุดท้ายคือ <coughs> สมองวัวนะครับ สมองสมองวัวนี่เขาสุกอยู่แล้วนะผมใส่สุดท้ายเพราะว่าถ้าใส่ไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะเละนะครับผมต้องการให้เขา อยู่เป็นชิ้นอันให้เราเคี้ยวได้นะครับ สมองวัวนี่ก็จะมี คอเลสเตอรอลสูงสักนิดนึงนะครับฉะนั้น ก็ไม่ควรจะใส่เยอะนะครับเอาแค่ พอดีพอดีนะครับ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วก็ชิมข้าวต้มสมองวัวกันนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ข้าวต้มสมองวัวนะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่านี้ผมก็ปรุงรสชาติมานะครับตามใจชอบมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีเค็มนะครับ
พาณิชย์ห้าชั้น
เราจะ เจ้าสมองวัวนะครับ
ซึ่งแม่ของเธอเนี่ยทำพินัยกรรมให้ลูก โดยทั้งครอบครัวมีพี่น้องห้าคนนะครับมีพี่ชายคนโต
อืม
พี่คนรองแล้วก็เธออยู่ในตึกมรดก แบ่งกันอยู่คนละชั้น ส่วนพี่ชายคนที่สามที่สี่ไปอยู่ที่อื่น
โอเค คำเดียวจบเพราะว่า ตัวสมองวัวเนี่ยเขานุ่มมากพอเข้าปากไปเนี่ย เรียกว่าลื่นนะครับละลายในปากเลยเป็นวุ้นเลยนะครับ อร่อยดีมันๆนะครับแล้วก็ได้ความหอมของสามเกลอของน้ำสต๊อกมีเนื้อวัวแล้วก็ผมปรุงเจ้า พริกน้ำส้มเข้าไปเนี่ยมีพริกป่นก็ อร่อยจัดจ้านเลยนะครับใช้ได้เลยสำหรับเมนูนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิป ข้าวต้มสมองวัวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าช่วยกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคำคนทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ